การนี้ทิ้งท้ายเรื่องนี้ กับคุณ Nicha Hiranburana Thuvatham ค่ะเธอก็เป็นคนหนึ่งที่สูญเสีย
ครับ
สามีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมนะคะแล้วก็ทุกปีก็จะมีการทำบุญเพื่อรำลึกถึงพลเอกร่มเกล้าและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณนิชาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะ บอกว่าทำบุญ 19 พฤษภาคมขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการทหารบกและกองทัพบกที่กรุณาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทหารที่เสียชีวิตในวันนี้พลเอกร่มเกล้าและทหารอีก 5 นายที่เสียชีวิตเมื่อ 10 เมษายน 53 ระหว่างนั้นในการเดินทางไปงานศพจำได้ว่าแขกที่มาร่วมงานยังต้องเสี่ยงกับระเบิดตามสถานีรถไฟฟ้าการจุดไฟเผาปิดถนนของผู้ชุมนุมในแต่ละวันจนกระทั่ง 19 พฤษภาคม 53 เป็นวันที่เหตุการณ์ความไม่สงบในกรุงเทพกลับคืนสู่ภาวะปกติที่วัดโสมนัสวันนี้ญาติทหารที่มาร่วมงานประกอบด้วยครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตในหลายเหตุการณ์ในห้วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่กรุงเทพมหานครกลายเป็นเมืองมิคสัญญีนองเลือดด้วยสีแดง เวลาผ่านไป 12 ปีทุกคนที่มานั่งทำบุญด้วยกันในวันนี้ต่างก็มีชีวิตและหนทางที่ต้องดำเนินกันต่อไปแต่สิ่งที่ทุกคนยังมีคือรอยแผลลึกที่เรามองเห็นกันในดวงตาของพวกเราด้วยกันเอง ครอบครัวทหารถูกสอนให้อดทนพวกเราจึงยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบแต่ขอให้รู้ว่าเรานิ่งแต่เผชิญทุกข์หนักอย่างที่ไม่อยากให้ใครต้องเจอชะตากรรมเช่นเราเลย ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ย้อนกลับไปในปี 2553 ขอให้ไม่มีเหตุการณ์แดงทั้งแผ่นดินจนคนไทยทำร้ายกันเองในปีนั้น หวังว่าผู้ใดก็ตามที่มีส่วนร่วมก่อความรุนแรงและความไม่สงบในวันนั้นคงเสียใจบ้าง ท่านผู้บัญชาการทหารบกปรารภว่าเหตุที่จัดงานทำบุญในวันนี้เพราะไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงนี้ขึ้นอีกอดีตเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพื่อกำหนดอนาคต 19 พฤษภาคม 2565 ค่ะ
ครับอย่างที่คุณนิชาพูดไว้เนี่ยนะครับที่เราพูดเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ฟื้นฝอยหาตะเข็บ แต่ว่าทุกๆปีมันก็จะมีการพูดบางแง่บางมุมบิดเบือนกันอยู่ทุกๆปีนะ
เรียนชอบที่เธอบอกว่าหวังว่าผู้ใดก็ตามที่มีส่วนร่วมในการก่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันนั้นคงจะรู้สึกเสียใจบ้าง
ถ้าเขายังมีสำนึกความเป็นคนอยู่ นะปัญหาคือมีหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีคนบอกแบบนี้คุณนันทยาในแง่ของการชุมนุมความเคลื่อนไหวถ้าคนเป็นแกนนำแล้ว สิ่งสำคัญนอกจากเป้าหมายในการเคลื่อนไหวแล้วคือการรักษาชีวิตมวลชน
ค่ะ
ข้อเรียกร้องให้รัฐบาลอภิสิทธิ์ยุบสภาในขณะนั้นเนี่ยเอาแหละเป็นข้อเรียกร้องที่ขั้นสูงนะแต่การเคลื่อนไหวมันต้องมีว่าโอเคถ้าขั้นสูงไม่ได้ ขั้นกลางได้ไหม
ค่ะ
นะคุณอภิสิทธิ์ถอยแล้วถอยจนบอกว่าโอเคขออีก9 เดือนนะคือจะให้เขายุบวันพรุ่งนี้เลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง
มันก็ต้องนึกถึงประเทศชาติอ่ะ
มันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
ค่ะ
คืออย่าไปเทียบกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่คือคุณออกพรบนิรโทษกรรมลักหลัก
ค่ะ จนประชาชนทนไม่ไหวค่ะ
นะรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยแทบจะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยแต่เขายอมขออีก 9 เดือนแก้กฎหมายโน่นนี่นั่นแล้วก็มันมีเรื่องแก้รัฐธรรมนูญด้วยตอนนั้นน่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแกนนำ หรือแม้แต่คนที่อยู่เบื้องหลังบอกโอเคนะดูแล้วกระแสเนี่ยมาทางเรานะโอเค อีก9 เดือนนะคุณลงนะ ก็จะไม่มีการสูญเสียจากทุกฝ่าย
นี่ไงแต่อย่างที่คุณเล่าไงว่าวันแรกทุกอย่างดูโอเคแต่พอวันที่สองท่าทีของแกนนำที่เป็นผู้เจรจาเปลี่ยนไป
ครับ
เพราะใครบางคนที่คอยยุยงอยู่เบื้องหลังใช่หรือไม่นั่นแหละมันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยซึ่งทุกคนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นและไม่อยากเห็นภาพคนไทยต้องมาฆ่ากันเองอะนะคะ
ครับ บางคนบอกนี่จะไปให้ร้ายเขานะบาปนะ คือผมไม่กลัวบาปเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะที่เราพูดเนี่ย จริง นะ มี ประโยคไหนที่มันไม่จริง เอาปากกามาวงหน่อยเถอะนะว่าแม้ว่าใครอยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆเนี่ยประวัติศาสตร์มันบอกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะพูดมุมไหนหรือเลือกที่จะพูดให้มันครบมุมเท่านั้นเองนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ